กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมยุทธบารมีนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มี วัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยครับ พี่ๆวันนี้มีทั้ง ของเก่าและของใหม่นะครับ มาแบ่งปันนะครับ ช่วงนี้ฝนตกรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆ นะครับ ช่องทางการติดต่อครับพี่ๆนะ วันนี้ช่องทางการติดต่อผมแจ้งก่อนเลยนะครับ นี่ครับ 0871361722 นะครับ หรือแอดไลน์มา ตามนี้ได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าช่องยุทธบารมีพระเครื่อง 168 นะครับ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอให้พี่ๆมั่นใจนะครับ ลูกค้าเก่านะครับ เข้าใจอยู่แล้วนะครับ โอนปั๊บก็ส่งให้เลยนะครับ บริการทางช่องเราเป็น จะส่งให้เป็นไปรษณีย์ไทยนะครับ ด่วนพิเศษ EMS อย่างเดียวนะครับพี่นะฮะ บริการขนส่งอื่นนะครับ ไม่ได้ใช้บริการนะครับนะปลอดภัยต้องไปรษณีย์ไทยนะครับ พี่ๆท่านใด นะครับ สนใจก็โอนยอดแล้วก็ปิดพระนะครับ แล้วก็แจ้งที่อยู่แจ้งชื่อที่อยู่ไว้ได้เลยนะครับ พี่ๆนะไม่ต้องห่วงนะครับ ช่องยุทธบารมีครับโปร่งใสซื่อตรงนะครับ จัดส่งแน่นอนชัวร์ 100% นะครับพี่ๆนะ วันนี้เริ่มกันเลยครับพี่ๆนะพระเยอะนะครับ มีวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ รายการแรกเลยครับพี่ๆนะ อันนี้ผมได้มา3นะตอนแรกนะครับ นี่ ตอนนี้เหลือ2องค์แล้วพี่ๆนะ เป็นนะครับ รูปนะครับพระปิดตาโบราณนะครับ รุ่นนะครับณเศรษฐีนะครับ บารมีสิริจันโทนะครับ นี่ครับองค์นี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ๆเนื้อทองทิพย์ นะครับ รุ่นนี้ครับจัดสร้างนะครับเมื่อปี 2564 นะครับนะ ออกที่สวนสงฆ์นะครับ เป็นพระปิดตารูปหล่อพระปิดตาณเศรษฐีบารมีสิริจันโทฉลองอายุครบรอบ 77 ปีนะครับของหลวงปู่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์เนื้อทองทิพย์นะครับ จัดสร้างทั้งหมด 1,999 องค์ครับพี่ๆนะ องค์นี้ต่อโค้ดรันเลข3หลักนะครับ525ครับเลขหามนะครับนี่ต่อโค้ดตรงนี้นะครับนะเนื้อทองทิพย์นะครับ สวยงามครับ รุ่นนี้นะครับหลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกนะครับนี่ครับปิดตามหาอุดนะครับ รุ่นณเศรษฐี บารมีสิริจันโทนะครับ จัดสร้าง 1,999 องค์ครับพี่ๆนะ นี่ครับนะองค์นี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ องค์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนครับพี่ๆนะครับ ทองแดงเถื่อนนะครับ จะจัดสร้างทั้งหมด 3,000 องค์นะครับพี่ๆนะองค์นี้ทองแดงเถื่อนนะครับ จัดสร้าง 3,000 องค์ นี่ครับนี่ครับเบ้าเดิมนะครับ นี่ ปิดตานะครับณเศรษฐีบารมีสิริจันโทอันนี้เป็น เลข 1915ครับพี่ๆนะต่อโค้ดตรงนี้นะครับชัดเจนนะครับ วันนี้เปิดแบ่งปันพี่ๆ FC ช่องยุทธบารมีทุกท่านนะครับนะใครอยากได้บูชานะครับพุทธคุณ นะครับครอบจักรวาลนะครับณเศรษฐีค้าขายโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับพี่ๆนะ วันนี้ผมเปิดนะครับเนื้อทองทิพย์จัดสร้าง 1,999 องค์เอาไปองค์ละ700ครับทองทิพย์เนื้อทองแดงเถื่อนจัดสร้างทั้งหมด 3,000 องค์เอาองค์ละ500 บาทพอครับพี่ๆนะพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไป นะครับ อันนี้เป็นศิลาภรณ์นะครับ เนื้อแดงสุริยันนะครับหน้ากากเงินนะครับ เป็นศิลาภรณ์นะครับนี่เป็นทรงพิมพ์ของหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับศิลาภรณ์มหามงคลอันนี้เป็นตัวหน้ากากเงินนะครับเป็นเนื้อ แดงจินดามณีนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นยันเกาะเพชรนะครับ นี่ครับต่อโค้ดสอสราตรงนี้ครับ นี่ครับพี่ๆนะยันเกราะเพชรนะครับนี่ ด้านหน้าเป็นหน้ากากครับ นี่ครับ นะครับศิลาภรณ์มหามงคลยันเกาะเพชรนะครับ พุทธคุณของยันเกาะเพชรคือไม่ตายโหงนะครับไม่ตายด้วยสัตว์มีพิษต่างๆนะครับแก้คุณไสยต่างๆนะครับ นี่นะครับเนื้อแดงสุริยัน องค์นี้เป็นเนื้อ เขียวนะครับพี่นี่ เขียวพระอินทร์นะครับเขียวเหนียวซับนะครับนี่เป็น ทรงนาคนะครับพี่อันนี้ก็ต่อโค้ดอันเลขเหมือนกันครับ246นะครับนี่ นะครับองค์เขียว46เป็นหน้ากากเงินนะครับพี่ๆวันนี้แบ่งปันราคาพิเศษเลยเอาองค์ละ300พอครับพี่ๆนะ องค์ละ300 บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับนี่อันนี้ขอนำเสนอเลยพี่ เป็นพระปิดตาจินดามณีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ต้องบอกว่าเป็นปิดตานะครับจินดามณีรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่หลวงปู่มหาศิลาเมตตานะครับให้ปลุกเสกในองค์พระธาตุพนมครับพี่ๆนะครับองค์พระธาตุพนมนะครับวันนี้ผมไล่ นะครับทีละรายการเลยครับองค์นี้เป็นเนื้อผงธูป19 วัดครับปิดตาจินดามณีตะกรุด ฝาบาท3ดอกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทองหรือเปล่าน่าจะเป็นฝาบาทนะครับนี่ด้านหลังเป็นองค์พญาศรีสัตตนาคราชครับรุ่นดวงเศรษฐีปิดตาจินดามณีรุ่นดวงเศรษฐีนะครับอันนี้ อุดมวลสารชัดเจนนะมวลสารเยอะแยะครับนี่ดูนะครับพลอยเสก นี่ครับอิฐที่พระธาตุนะครับพนมนะครับปิดตาเมตตาค้าขายโชคลาภเงินทองแคล้วคลาดปลอดภัยครับพี่ๆดูความสวยตะกรุด3ดอกครับ นะครับองค์นี้ตะกรุด3ดอกครับด้านหลังเป็นพญาศรีสัตตนาคราชหลวงปู่ มหาศิลาเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกในองค์พระธาตุพนมนะครับรุ่นดวงเศรษฐีครับองค์นี้ต่อโค้ดลันเลข โซนวันเกิดครับตอกพิเศษเลข26ครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมแจ้งราคานะครับเดี๋ยวให้ดูทีละองค์ก่อนรายการต่อไปครับเป็นเนื้อ อิฐนะครับ องค์พระธาตุพนมครับ นี่ครับองค์นี้ต่อโค้ด3ต่อโค้ดละเลขนะครับ นี่ต่อ2โค้ดเลข25ครับนะอิฐพระธาตุพนมแล้วก็มวลสาร องค์ที่ยอดพระธาตุพนมนะครับนี่พลอยเสกแล้วก็ นี่ครับมวลสารเยอะแยะครับพี่ๆนี่ฝังตะกรุด3ดอกครับ เงินทองหน้าครับนี่ครับ สวยงามครับด้านหลังเป็นพญาศรีสัตตนาคราชนะครับพี่ๆนะครับองค์ต่อไปครับ เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุด3กษัตริย์นะครับเหมือนกันแต่องค์นี้เป็นว่านสบู่เลือดนะครับพี่ๆนี่ มวลสารก็เหมือนกันครับนี่โรยตะไบทองนะครับ นี่ครับลงรักปิดทองคุกจีวรคุกเกศา มวลสาร108นะครับฝังตะกรุด3ดอกครับเงินทองนาคด้านหลังเป็นองค์พญาศรีสัตตนาคราชครับสวยงามครับพี่ๆนะ นี่ต่อโค้ดรันเลข98นะครับพี่ๆนะ นะครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับอันนี้ก็เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดเหมือนกันฝังตะกรุด3ดอกเงินทองนาคเหมือนกันนะครับพี่ๆนะครับ องค์นี้เอาไปนะครับอันนี้ผมให้ดูเลขโค้ดก่อน184ครับ ต่อของโค้ดนะครับสวยทุกองค์ครับไม่มีแตกไม่มีลานครับพี่ๆนะใครชอบเลขไหนก็ โทรมาก็ได้นะพี่ๆจะเร็วกว่า นะครับสวยทุกองค์นะครับ นะครับอันนี้เป็นตัวพิเศษเนาะเดี๋ยวค่อยบอกราคาราคาต่างกันนิดนึงนะครับ4องค์นี้ครับพี่ๆนะ ใครเร็วใครได้ครับเอาองค์ละ500พอพี่ๆนะครับ4องค์นี้นะครับเป็นรายการธรรมดานะครับนะองค์ละ500บาทเอาเท่ากันครับพี่ๆปกติ ราคาต่างกันนะครับเนื้อแต่ผมเอาเท่ากัน500บาทนะครับรายการต่อไปเป็นรายการพิเศษครับพี่ๆนะเป็นปิดตาจินดามณีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับองค์นี้ฝังพลอยครับเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีครับหายากนะครับนะ แล้วก็ที่ว่าพิเศษก็คือ มีตะกรุดกำไลทองคู่นะครับคุกจีวรครับฝังพลอยแดงนี่ครบเซตเลยมีองค์เดียวครับ นี่ครับมีองค์เดียวครับนี่คุกจีวรด้วยนะครับพี่ๆนี่ครับมีองค์เดียวนะครับนะด้านหน้าเป็น พระปิตาครับด้านหลังเป็นพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ <coughs> พวกนี้นะครับรายการพิเศษจะตอบพิเศษครับละเลข176นะครับนี่ครับฝังพลอยคุกจีวรมีกำไรคู่ครับ มาครับใครชอบแบบนี้ครับตัวพิเศษองค์นี้ครับตัวพิเศษเปิดที่700บาทรวมส่งนะครับพี่ๆ <coughs> เอาแบ่งปัน700บาทนะครับพี่ๆรวมส่งพญาศรีสัตตนาคราชนะครับอยู่ด้านหลัง ประกันแท้ทุกรายการนะครับนี่ครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับ โอเคครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับพี่ๆโทรมาจะเร็วกว่านะครับพี่ๆนะโทรมาผมว่าเร็วกว่านะครับกว่าจะแอดไลน์มานะครับก็บางทีพระปิดไปแล้วนะครับ รายการต่อไปครับเป็นศิลาพร โทษทีครับพี่ๆเป็น ขุนแผนนะครับขุนแผน นับรุ่นหัวใจขุนแผนนะครับนี่นะครับนะ ขุนแผนหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเหลือ2องค์สุดท้ายนะครับ นี่ครับหลวงออกตรงโดยธรรมอุทยานนะครับนี่ ขุนแผนแสนล้านครับพี่ๆตอนนี้เหลือ2เนื้อครับพี่ๆนะอันนี้วันนี้เอาราคาเบาๆเลยพี่นะ นี่องค์นี้เป็นตัว ลงทองนะครับด้านหลัง นี่ครับเป็นแบบนี้ครับพี่ๆเป็นยันหลวงปู่นะหัวใจขุนแผนนะครับเป็นยันหัวใจขุนแผนองค์นี้ละเลข192ครับสล นี่ครับโรยผง น้ำทองนะครับนี่ ออกตรงโดยธรรมอุทยานครับนะใครเอาผมเอาองค์ละ300ครับพี่ๆผมเหลือแค่2องค์เนาะใครเร็วใครได้แล้วกันพี่ๆนะ แล้วก็องค์นี้จะติดแบงค์นะครับนี่ครับ จะโรยผงตะไบพุทธคุณแล้วก็แบงค์เสกครับพี่ๆขุน หัวใจขุนแผนแล้วก็ด้านหลังจะเป็นหัวใจขุนแผนนะครับมีแบงค์ของหลวงปู่แบงค์เสกนะครับ ขุนแผนแสนล้านออกตรงโดยธรรมอุทยานนะครับสวยชัดเจนโรยผงตะไบทองและก็แบงค์เสก นะครับเมตตาค้าขายเงินทองโชคลาภครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้เอาองค์ละ300เช่นกันครับพี่ๆ อันนี้เลข2หลักครับ14นะครับ พี่ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ อ่ะรายการต่อไปครับพี่ๆนะ อ่ะผมเหลือองค์เดียวครับพี่องค์คตนะครับ หล่อองค์คตรุ่นแรกหลวงปู่มหาศิลานะครับพี่ๆนะช่องอื่นก็ขายกันแพงกว่าผมนะผมเหลือองค์เดียววันนี้ผมแบ่งปันใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับพี่ๆนี่ เอาไปเลยครับผมแบ่งปันนะครับพญาองค์คตนะครับรุ่นแรกหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะครับพี่ๆนะครับ นะครับ นี่ครับ องค์คตนะครับนี่ เด่นเรื่องเจรจานะครับองค์คตนะครับนี่ต่อคตรันเลขชัดเจนนะครับ1เดี๋ยวนะพี่ผมดูให้12030นะครับพี่ๆนี่ตอกหลวงปู่มหาศิลานะครับมวลสารจินดามณีอยู่ที่ก้นครับวันนี้ผมเอาแบ่งเลยครับพี่ไม่มีใครถูกกว่าผมนั่นแหละผมเหลือองค์เดียวด้วย วันนี้ผมเอาองค์ละ500ครับพี่ๆนะมีองค์เดียวครับใครเร็วใครได้และการแบ่งปันนะครับพี่แบ่งปันไป500 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไปเป็นเหรียญยุคต้นของหลวงปู่ปี 2564 นะครับเรียกว่าเหรียญมหาเฮงนะครับผมมีมา4เหรียญนะตอนนี้เหลือ2เหรียญแล้วครับ มหาเฮงข้าวหลามตัดหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทปี 2564 พระยุคเป็นพระยุคต้นนะครับเป็นพระยุคต้นออก ออกที่สวนส่งนะพี่ๆนะนี่ครับด้านหน้าครับเป็นองค์หลวงปู่นั่งเต็มองค์ครับพี่ๆนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นพระพรหมนะครับนี่นะครับ นี่ด้านหลังเป็นพรหมสีหน้าครับพี่ๆต่อโค้ดรันเลขชัดเจนประกันแท้ให้ ตลอดชีวิตตลอดชีพเลยนี่อันนี้รันเลข1212ครับโอ้โหเลขสวย1212ครับพี่ๆนะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับมหาเฮงปี2564นะครับนี่ สวยงามครับพี่ๆนะด้านหลังเป็นพระพรหมนะครับ นี่ครับขอได้ไหว้รับครับพระพรหมนะครับ อยากได้สิ่งใดอยากขอสิ่งใด ก็จะสำเร็จนะครับพรหมสี่หน้านะครับครอบคลุมทั้ง4ทิศเลยพี่ๆนะ นะครับนี่นะครับ ผมเอาแบ่งปันไปเลยครับองค์ละ700แล้วกันพี่ๆนะ700รวมส่งครับใครเร็วใครได้นะครับเดี๋ยวองค์นี้นะผมดูเลขให้นะครับ สวยเหมือนกันนะครับพี่ๆสวยเหมือนกัน องค์นี้1ตรงนี้2281ครับพี่ๆนะครับทองแดงผิวไฟครับต่อโค้ดสรตรงนี้นะครับนี่ด้านนี้นะครับ ด้านหลังเป็นพระพรหมครับสวยเหมือนกันทุกองค์ครับพี่ๆไม่ต้องห่วง700 บาท รวมส่งให้ครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับรวมส่งให้แล้วนะครับ กับผู้ช่วงนี้พระราคาหลวงปู่เก็บได้ครับนะครับพี่ๆนะ ครับรายการต่อไปครับอันนี้เป็นนะครับ พระสมเด็จนะครับของหลวงปู่มหาศิลาครับพุทธซ้อนนะครับนี่ นะครับฐานสิงห์ครับติด จีวรเกศาครับพี่ๆวันนี้ผมเหลือองค์เดียวครับพี่ๆนะมีพี่เขาปิดไป2องค์แล้วนะครับ วันนี้แบ่งปันเลยครับพี่ๆเอานี่ครับ ด้านหลังเป็นรุ่นกายสิทธิ์ครับพี่ๆนะวันนี้เอา ราคาพิเศษเลยพี่นะใครได้มันเหลือองค์เดียวแล้วนะครับใครได้ไปผมดีใจด้วยใครได้ไปแพง นะครับก็ขออภัยนะครับพี่ๆนะเหลือองค์เดียวผมเปิดแบ่งปัน FC ผมเอา500พอพี่ๆนะผมเคยเปิด700นะ พี่ๆเขาปิดไป700นะผมเอา500นะครับพี่เหลือองค์เดียวพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับ นี่ครับเกศาจีวรก็คุมแล้วของหลวงปู่นะครับรุ่นกายสิทธิ์นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับ รายการต่อไปครับนี่เป็นเหรียญสแตมป์พลิกชีวิตนะครับนะ วันนี้ได้มาองค์เดียวครับสแตมป์นะครับเนื้อ นะครับทองแดงนะครับผิวลุ้งนะครับผิวลุ้งนะด้านหน้านะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่ออันนี้เป็นหลวงปู่ครับเป็นองค์หลวงปู่นะครับสแตมป์พลิกชีวิตมีเก๊แล้วนะครับ นี่สแตมป์อันนี้เลข ให้ดูเลขก่อน 2248ครับพี่ๆนะมีเก๊แล้วนะครับพี่มีเก๊แล้วสแตมรุ่นแรกของหลวงปู่นี่ ดูตัวสแคปตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ของเก๊จะไม่มีครับพี่ๆนะด้านหน้าหลวงปู่จะคมชัดครับ นี่ครับ สุริยันจันทานะครับหลวงปู่มหาศิลาด้านหน้าเป็นองค์หลวงปู่แล้วก็ยันเหนือดวงนะครับด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อสุริยัน โคสาปัญโยนะครับนะนี่รุ่นนี้ต่อไปจะพลิกแผ่นดินหานะครับหลวงปู่ว่าอย่างนั้นนะครับมีองค์เดียวครับเข้ามาองค์เดียวครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับนะครับพี่ๆ นะครับสแตมป์พลิกชีวิตหลวงปู่ท่านบอกนะครับหลวงพ่อ นะครับหลวง ปู่มหาศิลานะครับ จะเป็นกลางคืนนะครับคอยปกปักนะครับ ลูกศิษย์นะครับหลวงพ่อสุริยันจะเป็นกลางวันนะครับนี่ครับทั้งสุริยันและจันทรานะครับพี่ๆนะจะสร้างน้อยครับหายากแล้วครับ วันนี้เอาราคาแบ่งเลยพี่นะผมแบ่งเลยเอา500 บาทครับพี่ๆนะสแตมรุ่นแรกครับ500นะครับ สุริยันจันทราหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ รายการต่อไปนะครับเป็น นี่ครับพี่ๆเป็นองค์รอยองค์ครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ออกธรรมอุทยานนะครับเป็นรอยองค์รุ่นแรกของหลวงปู่มหาศิลาพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ครับพี่ๆนะ องค์นี้พิมพ์ใหญ่ครับพี่ๆนี่ครับ เป็นท้าวเวสอันศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ เฝ้านะครับพระธาตุมึนหินนะอยู่หน้าธรรมอุทยานนะครับนี่ เป็นรอยองค์ครับรุ่นแรก นี่ครับเขียนว่ารุ่นแรกนะยิงเลเซอร์ว่ารุ่นแรก1436ครับพี่ๆนะ นี่เป็นเนื้อทองทิพย์ทั้งคู่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้พิมพ์ใหญ่นะ ปัดเป่าความชั่วร้ายครับภูตผีปีศาจนะครับนี่ครับพี่นะ แก้คุณไสยนะครับ โชคลาภนะครับหลวงปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยครับเขาว่ากันว่า เป็นเทพเจ้าผู้เข้าเฝ้าคลังสมบัติของ มนุษย์โลกนะครับนะจะเด่นเรื่อง เมตตาเรื่องเงินทองเรื่องค้าขายด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแต่ไล่ผีอย่างเดียวครับพี่มีนี่พิมพ์ใหญ่ครับ พิมพ์ใหญ่เอา500ครับ พิมพ์เล็กครับเอา300ครับ เนาะ แบ่งปันครับอันนี้พิมพ์เล็กครับพี่ๆสวยเหมือนกันนะครับนะอันนี้ต่อโค้ด รุ่นแรก130ครับเอา300เนาะ นะครับแบ่งปันนะครับพี่ๆ300 บาทกับ500นะครับ รายการต่อไปครับนะเดี๋ยวจะยาวนะครับพี่ๆรายการต่อไปเป็นพระผงเก้ารวยครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับออกที่วัดโพสีสะอาดนะครับด้านหน้า นี่ครับ เป็นพระพุทธนั่งนะครับ ใต้ฐานเขียนว่ารวยนะครับด้านหลังเป็น9นะครับเป็น นี่ครับเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่ครับนี่คมๆแบบนี้ครับนี่ด้านบนเป็น9ครับ วัดโพสีสะอาดนะครับสวนสงแกเปะนะครับนี่ครับ พระผงเก้ารวยครับพี่ๆเอา400นะครับ นี่ครับนะชื่อมงคลนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไป องค์นี้ครับองค์นี้เป็น นี่ครับ สมเด็จรุ่นเสาห้าปลุกเสกพิธีเสาห้านะครับพี่ๆนะครับรุ่น1ปี 2563 ออกวัดโพสีสะอาดด้านหน้าจะเป็น พิมพ์สมเด็จนะครับมีมวลสารสมเด็จนะครับวัดระฆังด้วยนะครับ นี่ครับคมชัดสวยงามด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับมี9รอบทั้ง4ทิศนะครับ1นะครับ2นี่ครับ3 4นะครับพี่ๆนะ นี่ครับด้านหลังเป็นหลวงปู่องค์หลวงปู่นะครับนี่ ด้านล่างจะเขียนว่าหลวงพ่อศิลาสิริจันโทครับออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดปี63เป็นสมเด็จรุ่นแรกเอา500ครับพี่ๆแบ่งปันที่500นะครับ รายการต่อไปครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับพี่ๆที่ นิยมนะครับเป็นสมเด็จพรหมบันดาลนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะยุคต้นเลยนะครับและต้องบอกว่า ออก เป็นรุ่นที่สร้างประตูนะครับ ประตูโขงวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับนะเป็นสมเด็จยุคแรกๆของวัดพระธาตุหมื่นหินแล้วกันนะครับนะ ง่ายๆนะครับพรหมบันดาลครับพี่ๆน่าจะเคยได้ยินชื่ออยู่แล้วนะครับ เนี่ยไม่ต้องลงกล้องนะพี่ๆสมเด็จพรหมบันดาลครับพี่ๆนี่ครับเลข28089ครับพี่ๆนะ ประกันแท้ตลอดชีพครับเอา500เช่นกันครับพี่ๆนะครับ500เช่นกันแบ่งปันที่500บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับรายการต่อไปครับพี่ๆนะ องค์นี้เป็นพระศิวลีครับหลวงของ หลวงปู่มหาศิลานะครับนะพระศิวลีนะครับ เมตตาอธิษฐานจิตครับรุ่นเจริญลาภเจริญทรัพย์นะครับพระศิวลี นะพระพุทธองค์ท่าน เคยยกย่องไว้ว่าถ้าเรื่องเมตตาค้าขายโชคลาภให้ไปขอพระศิวลีนะครับอันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มหาศิลาท่านปลุกเสกนะครับนี่ด้านหลังเป็นยันพระปริตนะครับปี 2567 นะครับ มีต่อโค้ดและเลขชัดเจนนะครับพี่ๆนี่1092องค์นี้เอา300บาทนะครับพี่ๆนะประกันแท้ทุกรายการครับเห็นราคาเบาๆอย่างนี้ประกันแท้ทุกรายการนะครับพี่ๆนะครับรายการต่อไปครับเป็นพระนิรันตรายครับ ว่านไผ่ดำครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับหลวงปู่มหาศิลา เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับองค์นี้เป็นว่านไผ่ดำนี้ครับนี่ปลุกเสกตอก ยิงเลเซอร์สอสลาแล้วก็462นะครับพี่ๆเป็นว่านไผ่ดำนะครับว่านอาถรรพ์ครับหลวงปู่ทวดนะครับพระนิรันตรายนะครับ นะ เป็นพระที่คนไทยนับถือมากนะครับพี่ๆและต้องบอกเลยว่าถ้าใครห้อยหลวงปู่ทวดครับไม่มี วันตายโหงไม่ว่าจะเป็นของเก๊ หรือของจริงนะครับบารมีท่านปกปักรักษาคนไทยมาช้านานครับพี่วันนี้ผมเหลือองค์เดียวครับผมเอา300แล้วกัน แบ่งปันไปนะครับ รายการต่อไปครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนรุ่นโภคทรัพย์นะครับรวยล้านนะครับหลวงปู่หิน นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั่นแหละครับนี่ นะครับลีลาเม็ดขนุนนะครับ ออก ฉลองอายุหลวงปู่ครบ77ปีนะครับพี่ๆรุ่นนี้ นี่ครับมวลสารนี่ต่อโค้ด277นะครับนี่ มวลสารครับพี่ๆนะ ลีลาเม็ดขนุนครับ นี่ครับลีลาเม็ดขนุนครับพระรุ่นนี้นะครับนี่ดูการย่างเดินนะครับของพระลีลาเม็ดขนุน นะครับ ต้องบอกว่าพุทธคุณนะครับก้าวย่าง ด้วยความมั่นคงนะครับพระลีลาเม็ดขนุนนะเมตตาค้าขายเป็นที่หนึ่งนะครับพี่เป็นรุ่นแรกที่ออก ของหลวงปู่มหาศิลานะครับวันนี้ผมเอาไปเบาๆเลย400 บาทครับพี่ๆนะ พี่ท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนะ อันนี้เป็นลูกสะกด เรียกทรัพย์ออกธรรมอุทยานครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับนะครับ เนื้อกระไหลทองครับพี่ต่อโค้ดรันเลขชัดเจนนะครับนี่มวลสารด้านในมีนะครับพี่ๆนะครับมวลสารด้านในมีนะครับนี่ต่อโค้ดรันเลข4088ครับ นะครับลูกสะกดทรัพย์เรียกทรัพย์นะครับนะสะกดเงินสะกดทองนะครับ นี่ครับเรียกเงินเข้ากระเป๋านะครับนะเมตตาค้าขาย นะครับหนักครับหนักหนักมากด้านในหลวงปู่ท่านอุดมวลสารเยอะแยะครับจินดามณี นะพระผง ตีนิสิงหีนะครับมวลสาร108ครับพี่ๆนะ แบ่งปันนะพี่ๆเอา500 บาทครับพี่ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ เป็นครุฑนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับกินบ่อเสี่ยงนะครับเหลือองค์เดียวนะครับพี่ๆพญาครุฑนะครับมหาอำนาจหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทครับสวยงามมากนะครับพี่ๆนี่นะครับ กลางปีกสยายนะครับสองเท้าจิกเหยื่อครับพี่ๆนะ ต้องบอกเมตตามหาอำนาจนะครับบารมี นี่ครับต่อโค้ดรันเลขนะครับหลวงปู่เป็นรุ่นกินบ่อเสี่ยงนะครับกินบ่อเสี่ยงก็คือกินไม่มีวันหมดครับพี่ๆนะอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองอันนี้รันเลขเดี๋ยวผมดูให้นะพี่ๆนะ นี่ครับเลขตรงนี้นะครับต่อโค้ดรันเลขอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ว่าครุฑองค์เล็กมากนะครับ นี่นะครับผมพยายามจะส่องโค้ดให้นะครับพี่ นี่ครับนี่ครับเลขนะพี่ๆนะเลขตามนี้เลยนะครับพี่ เลขตามนี้เลยนะครับ 33571ครับพี่ๆนะเลขผมส่องให้ต่างหากนะพอดีในกล้องมองไม่เห็น33571ครับมีองค์เดียวครับพี่ๆวันนี้เอาไป300นะผมแบ่งที่300นะพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับพี่ๆนะ วันนี้ก็ ครบถ้วนครับครบถ้วนนะครับวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้ครับพี่ๆช่องทางการติดต่อย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่0871361722นะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนะครับ นะครับวันนี้ผมยุทธบารมีนะครับต้องกราบลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับพี่ๆนะวันนี้มาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ มีวัตถุมงคลเข้ามาประมาณนี้ครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้าผมพยายามจะหาวัตถุมงคลของหลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับมาแบ่งปันพี่ๆนะครับให้บ่อยๆนะครับพอดีติดภารกิจติดงานเยอะนู่นนี่นั่นนะครับพี่ๆก็มาห่างๆนิดนึงครับต้องกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้ความเมตตานะไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆ นะครับสวัสดีครับพี่ๆ